ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับช่อง Mono_ foz เหมือนเดิมนะครับผมก็แน่นอนครับเป็นช่อง Mono_ foz เปิดมาต้องขายของนะครับผมก็เออก็ก่อนจะขายของผมจะบอกว่าวันนี้น่าจะมีการ renew เว็บนะครับผมหลังจากผมลงคลิปไป ตัวตรงนี้แล้วก็ตรง ไอ ดี ทั้งหมดอาจจะเปลี่ยนเป็นธีมแนวคริสต์มาสนะครับผมเออหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันเลยคริสต์มาสมาแล้วหรือเปล่าอ่าคือผมเพิ่งทำเสร็จครับนั่นแหละโอเคนะก็น่าจะมีการแจกโค้ดนะครับผมไปติดตามที่หน้าแฟนเพจของ Sunniezone นะครับผมเว็บอยู่ไอ้ลิงก์เพจอยู่นี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากได้โค้ดของวันคริสต์มาสนะครับก็ไปติดตามได้นะครับผมแล้วก็วันปีใหม่นะครับจะมีการทำคลิปแจกโค้ดปีใหม่อีกทีนึงนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับผมก็แน่นอนครับมาขายของต่อเลยก็ตอนนี้สามารถไปซื้อไก่ตันได้นะครับผมและแน่นอนครับวันคริสต์มาสผมจะลดราคาสินค้านะครับผมก็รอติดตามนะครับว่าผมจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็หลังจากผมลงคลิปนี้ไปก็น่าจะลดแล้วนะครับผมถ้าปกเสร็จลงคลิปพร้อมกันโอเคนะครับผมก็ไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าไปมาแล้วนะครับผมก็เข้าคลิปกันมาแล้วนะก็อยู่กับ map Project New World นะครับผมก็เป็น map ผมผมเรียกว่า map ใหม่ได้ไหมเพราะว่าผมจำได้ว่ามันเคยมีมาประมาณปีที่แล้วแล้วมันเหมือน rework ไปป่ะครับนี่ก็ตอนนี้ผมน่าจะเวลตันแล้วนะครับผมเนื่องจาก อี เอ็กซ์ พี มันไม่ขึ้นแล้วนะหลังจากที่ผมลองตีหลายๆรอบแล้วเวลมันไม่ขึ้นแล้วครับเวลเวลมันน่าจะตันตรงเก้าร้อยห้าสิบนะผมก็อืมเป็น map ที่ผมคิดว่าภาพสวยนะคนดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูอันนี้ Black Hole ของผลมืดนะครับ skill มันสวยนะแต่ผมว่ามันใช้ยากไปนิดนึงแล้วก็ skill X นะครับผมเป็นการดูดแต่ผมไม่รู้ hitbox มันนะว่าใหญ่เท่าไหร่ skill C Dark Fire นะผมชอบ Dark Fire มากเลยคนดูมันเหมือนแบบประตูมิติมืดแล้วก็บินไปบินมาเนี่ยผมว่ามันเท่อยู่นะคนดูแล้วก็ตอนลงปุ๊บมีประตูค่อยๆหาย skill V Dark Bomb นะครับผมก็เพื่อนๆไปฟาร์มกันได้นะผมว่าเกมนี้ไม่ได้ฟาร์มยากเท่าไหร่แล้วก็ยังมี part ในการช่วยฟาร์มนะครับผมก็นี่นะผมมีตั้งแต่อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจมีเรือเร็วมีเลือกสีฮาคิมีเก็บผลบาบาอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็อย่างแรกนะครับฮาคิราชันถ้าใครเคยเล่นแบบนี้แต่ก่อนผมจำได้ว่ามันไม่สวยเลยอันนี้ฮาคิราชันตอนนี้นะผมฮาคิราชันแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับรู้สึกว่ามันจะได้จากการที่ได้เป็นอ่าตระกูลของดีลูฟี่นะครับผมโอกาสออกเป็น mythic นะถ้าผมจำไม่ผิดมีโอกาสออกแค่นั้นนะผมก็แต่ถ้าออกมาก็น่าจะได้ส่วนของ stat ที่บวกแล้วก็ได้ฮาคิราชันฟรีนะผมก็มาเล่นกันได้นะครับผมเป็น map อีก map หนึ่งที่ผมคิดว่าภาพสวยมากๆเลยคนดูเนี่ยโยรุผมว่ามันช่วยฟาร์มเยอะนะครับแล้วก็ skill skill ของ Dark Blade นะครับผมว่ามันไกลเหมาะกับการฟาร์มมากนี่เห็นไหมถึงตรงนู้นแล้วคนดูก็แบบไกลมากนะก็มาเรามีมารีวิวดาบที่ผมมีตอนนี้สักนิดสักหน่อยกันแล้วกันนะก็ดาบที่ผมมีตอนนี้นะผมจะมีคาตานะ Shark Blade Dark Blade พิโร่นะครับแล้วก็บิเซนโตนะครับดาบอื่นผมไม่ได้ซื้อมาฟาร์มนะผมใช้แค่ Dark Blade ฟาร์มนะผมอย่างแรกคาตานะนะครับผมปกติคาตานะเกมอื่นมันจะไม่ค่อยสวยนะคนดูนี่ดูแบบนี้ นี่ skill Z นะครับ Lion Song นะ ปกติ map อื่นจะแบบ เนี่ยโคตรสวยอะคนดู skill สวยมาก Air Slash โหผมผมว่าสวยเลยนะ ดาบเริ่มต้น แล้วก็ Shark Blade drop จากอ่าตัวบอสฉลามครับ skill Z อืมเหมือนคลื่นน้ำพุออกมา Shark Hurricane Dark Blade ไม่น่าจะต้องรีวิวนะ เมื่อกี้ผมกดให้ดูไปละปิวโลไม่มี skill นะครับ เหมือนว่ามันเป็นของแถมจาก วี ไอ พี เฉยๆแต่แต่มี damage อยู่นะคนดู แล้วก็บีเซนโตนะครับ ถ้าจำไม่ผิดไปซื้อที่เกาะของหนวดขาวนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับผม ก็ skill แรกเหมือนเป็นการปล่อยบอลสั่นออกไปนะครับ skill X เป็นการทุ่มแล้วก็ปล่อยคลื่นสั่นนะครับผม อืม แล้วก็ของสวมใส่ อันนี้จะได้จากบอสตัวแรกนะครับผม บวก stamina ยี่สิบ อันนี้ได้จากอ่าบอสตัวตลกนะครับ บวกเลือดหนึ่งร้อย ส่วนอันนี้ได้จากบอสลิงนะครับผม อันนี้น่าจะได้บอจากบอสอ่าตัวน้ำแข็งนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ อืม ก็ ผมผมมารีวิว map เฉยๆแหละ ก็เออสนุกดีนะคนดู ก็แบบมาเล่นกันได้นะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็ add ชื่อนี้มาได้นะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับผม อยากให้ทุกคนมาเล่นกันนะ map ผมว่าภาพมันสวยเลยแหละเนี่ย เออ ไปแล้วครับผมไว้เจอกัน